วันนี้ ท่านแปรพาดูเครื่องบินลงสนามบินดอนเมือง ก็จะข้ามหัวเราตรงนี้เป็นช่วงเร่งด่วน ขาลงดอนเมืองพี่น้อง นะครับ เมื่อสักครู่นะไม่ถึง5 นาทีนะครับ มาครั้งหนึ่งพี่น้องมาไวมาก ตอนนี้ตั้งกล้องแล้วพี่น้องจะมาอีกไหมเป็นช่วงเร่งด่วนนะครับ คล้ายว่า นะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วนู่นมาแล้วมาแล้วนะเห็นไหมครับ ดูครับมาแล้วมาแล้ว นะเครื่องบินครับเครื่องบินกำลังลงดอนเมืองนะครับ มาแล้วนะครับ เห็นไหมข้ามหัวไปเลยพี่น้อง ไวมากพี่น้อง ไม่ถึง5 นาทีมาครั้งหนึ่งพี่น้อง ครับอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดนี้ผมก็ไม่เคยมาด้วยพี่น้อง ก็มาส่งอาหารอยู่ที่ในหมู่บ้าน ตรงนี้ครับพี่น้องรักษาลักวิวพี่น้องเป็นโครงการใหม่พี่น้องบ้านโครงการใหม่ จุดนี้ก็จะมีหมู่บ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้พี่น้องนะ ก็จะมี โครงการมีจุดหย่อมเนี่ยพี่น้องที่เขายังไม่ขายเนี่ยมีป่ากล้วยอยู่ตรงนี้ เครื่องบินก็จะข้ามมาตรงหัวพอดีพี่น้องนะ เครื่องบินจะข้ามหัวมา ตอนที่ผมยังไม่ตั้งกล้องนะพี่น้องนะ ตอนที่ผมยังไม่ตั้งกล้องนะ มันก็จะมีเครื่องบินมาบ่อยมากผมจอดรถไว้ตรงโน้นนะครับ ผมจะดักตรงนี้ว่าภายใน8 นาทีผมนั้นจะมีเครื่องบินมา กี่ลำลงสนามบินดอนเมืองโดยการข้ามหัวจิ้นไปพี่น้องเข้าใจไหมโดยเครื่องบินจะข้ามหัวไป มีหลาย ค่ายนะครับ ข้ามหัวจิ้นไปพี่น้องนะวิวไปเลย ใครอยู่ตรงนี้ก็ดูเครื่องบินแบบ มีกล้องดีๆหน่อยอยู่บนบ้านเนาะถ่ายเลยพี่น้องนะ อยู่บนบ้านถ่ายเครื่องบินสบายว่า แต่ละวันนั่งถ่ายเครื่องบินอย่างเดียวถ้าเป็นผมน่ะ การทำทรงโมเดิร์นมันไม่มีดาดฟ้ามันก็จะ ขึ้นข้างบนยากหน่อยพี่น้องเนี่ยมาอีกแล้วพี่น้องเห็นแวบๆหรือเปล่าใช่หรือเปล่า เห็นไฟมาแล้ว ไฟสปอตไลท์ไม่ใช่เครื่องบินยังไม่มา เครื่องบินจริงๆด้วยพี่น้องไม่ใช่สปอตไลท์นะเครื่องบิน มาแล้วนะมาแล้วเนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปอย่างไวเลยพี่น้องไม่ทันเลย ต้องอยู่ฝั่งโน้นพี่น้องนะ โอ้ อยู่มุมนี้อะนะ ต้องยืนอยู่มุมนู้นเนาะแล้วก็ตั้งกล้องนี้ จะข้ามหัวปล่อยให้มันข้ามปุ๊บไปเลย เด็กน้อยมาเด็กน้อยฝึกขี่รถพี่น้องเนี่ย เด็กน้อยเขาขี่รถไฟฟ้าพี่น้อง กับจักรยานเนี่ยอันตราย นะครับ สวัสดีครับ มาถ่ายเครื่องบินครับ ทักทายเด็กน้อยเด็กน้อยสวัสดีครับนะ ทักทายปั๊บเขาสวัสดีครับ โอ้เบรกดีหรือเปล่า โอ้ซิ่งใหญ่เลยซิ่งใหญ่เลย ก็รอเครื่องบินมาพี่น้องนะ ตอนนี้ สักครู่นะครับสักครู่ครับ ก็อเมริกาโน่พี่น้องนะ ลูกแก้วแตกหรือเปล่าอเมริกาโน่หวานน้อย อยู่ๆเขาก็เห่าเมื่อกี้ก็ไม่เห่าเนาะ ไปสองลำแล้วพี่น้องมันจะกูตั้งกล้องมา ได้4 นาทีไปสองลำแล้วพี่น้องนะ มาแล้ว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  ไม่ทันไวมากเลยพี่น้องเอ้ย ภายใน5 นาทีมา3 ลำพี่น้องเห็นไหม ภายใน5 นาทีมา3 ลำ นะครับ ภายใน5 นาทีมา3 ลำ นะครับ ก็จะมีสุนัขสีดำๆก็มาดมๆที่ขาผมพี่น้อง ไม่รู้เขาจะกัดหรือเปล่าผมก็นิ่งๆไว้พี่น้อง เห็นไหมครับนิ่งสยบความเคลื่อนไหว บอกแล้วผมก็นิ่งไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมพี่น้อง ผมนิ่งสยบความเคลื่อนไหวเขาก็ไม่ทำอะไรยืนนิ่งๆไว้ มันแถวตรงเลยประมาณนี้นะ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะตอนแรกเขาเห่าอยู่นะ เราก็นิ่งไว้นิ่งไว้ โอ้รถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้า ไปผิวเลยพี่น้อง ไม่ต้องไปซื้อแล้วมอเตอร์ไซค์ นะ จักรยานไฟฟ้าหมุนติ้วเลยโอ้สบายมากยกขึ้นสะพาน ก็ได้พี่น้องนะ ล่าสุดงานเข้าพี่น้อง งานเข้างานเข้า กดงานก่อนครับผม ท่านแปลมาแล้วครับ
ดีครับ